สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Full Gas วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถที่กำลังเป็นกระแสแรงมากในตอนนี้ นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก T ยี่สิบแปด รถที่มาพร้อมดีไซน์สุดล้ำสมรรถนะเหนือระดับและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนรักความเร็วอย่างแท้จริง สองพันยี่สิบหก T ยี่สิบแปด ถูกออกแบบมาให้ดูดุดันแต่ก็แฝงไปด้วยความโฉบเฉี่ยว เส้นสายตัวถังคมชัดไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวในทุกมุมมอง กระจังหน้าใหญ่ทรงสปอร์ตตัดกับเส้นสายกันชนหน้าได้อย่างลงตัว บอดี้เน้นน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง ใช้วัสดุผสมระหว่างอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อให้มีความคล่องตัวสูงสุดในการขับขี่ ใต้ฝากระโปรงของ T ยี่สิบแปด ซ่อนขุมพลังเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ขนาด สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดตอบสนองทันใจทุกการกดคันเร่งไม่ว่าจะออกตัวพุ่งแซงหรือทำความเร็วสูงรถคันนี้พร้อมให้ประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจเกินคาด ช่วงล่างของ T ยี่สิบแปด ก็ถูกจูนมาอย่างพิถีพิถันเพื่อการยึดเกาะถนนที่มั่นคงไม่ว่าจะเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงหรือขับทางตรงยาวๆก็รู้สึกได้ถึงความนิ่งและความเสถียร ชุดเบรกสมรรถนะสูงช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจ แม้ในสถานการณ์ที่ต้องเบรกกระทันหัน ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบใหม่ยังช่วยเสริมการทรงตัวในทุกสภาพถนน ทั้งทางเรียบลุยน้ำหรือทางโคลน ห้องโดยสารของ T ยี่สิบแปด ก็ไม่ธรรมดาเลยครับบรรยากาศภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำและคาร์บอนไฟเบอร์ ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน เบาะนั่งแบบสปอร์ตโอบกระชับรองรับทุกสรีระได้อย่างดีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ เพิ่มความหรูหราและความมั่นใจในการขับขี่ พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างเต็มระบบ เรื่องความปลอดภัย T ยี่สิบแปด ก็จัดเต็มมาให้ครับไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ เสียงเครื่องยนต์ของ T ยี่สิบแปด ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ เสียงคำรามทุ้มหนักในรอบต่ำและเสียงแผดแหลมในรอบสูงฟังแล้วกระตุ้นอะดรีนาลีนให้พลุ่งพล่านทุกครั้งที่กดคันเร่ง เป็นเสียงที่คนรักรถสปอร์ตจะต้องตกหลุมรักแน่นอน สำหรับราคาค่าตัวของ สองพันยี่สิบหก T ยี่สิบแปด นั้นคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า และวางจำหน่ายจริงต้นปี สองพันยี่สิบหก โดยราคาจะเริ่มต้นประมาณ สองจุดแปด ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ได้มา ใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตที่ให้ทั้งความแรง ความสวยงาม และเทคโนโลยีทันสมัย T ยี่สิบแปด สองพันยี่สิบหก คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ครบทุกด้านเลยครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Full Gas ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ